อีพีที่ห้าชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหะนังจตุสัจจาสภังละสร้างเยปิวิงสุนาณนลาสภาตันหังทะลาทะโยพุทธา สตินายกาสัพเพปฏิทิตตาไม่ห่างมัธเกเตม,มุนิสาลาซีเซปฏิทิตโตไม่ห่างพุโทโธธรรม,มูทวิโรจะเนสรังโคปฏิทิตโตไม่ห่างอุรุสัพภาคุนากาโรหาทะเยเมอนุรุตโธ สาลีปุตโตทักจะทักขิเนโกธันโยปิติกาคัสมิงโกธันโมคาลาโนจะวากะมาเกทักขิเนสะวะเนไมหั่งอาสุ่งอานันทลาหุโลกาสโปจะมหานโม,มอาอุภาโซ มาวามะโซตะเกเกสะโตปิทิภาคัสมิงสุริโยวะพังกะโรนิสินโนสิลิสัสมปันโนโซพิโตมุนิปุงขะโอกุมาละกะสะโปเทโรมะเฮซิจิต ตวาทะโกโซไม้ังวาทเนนิจังปฏิทิปฏิทาสิคุนากโรปุนโนอังคุลิมาโรจากอุปาลีนันทะสิวลีเทลาปัญจอิเมชา,ชาตาณาลาเต ติละกามะมะเซซาสีติมหาเทราวิชิตาชินาซาวะเกอวกาเอเตสีติมหาเทะชิตวันโตชิโนรา拉萨ชะลันตาสีลาเตเชนะาอังคุขะมังเคสุสันติตาละตะนังปุริ บุระโตอาสิทาขีเนเมตตะสุตะกังทะาคัดชังปัดฉโตอาสิวาเมอังคุลิมาละกังขั้นถาวโมะปะริตันจะอาตานาติยะสุตะกังอากาเซจะทะนังอาสิเซสะ ปาลกาสันติตา <c oughs> ชินาะนานาวะละสังยุตตาสัตตปากาละสังคตาวาตาปิตาทะสันติตาชาพาเฮรตชาตุปัทาวาอัเซสาวินะยังยันตุชะนันตะชินาะเตชะซา วาะสะโตโมสกิเจนะสะัทาสัมพุทธะปัญชเลชินะปัญชะ,ะมะชามหิวิหารันตังมะฮิตะเลสัทธาปาเรนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวะมันโตสุขโตสุลัโคชินานุภาเวนะชิปุ ปัทโวธรรม,มานุภาเวนะชิตาลิสังโคสังฆานุภาเวนะชิตันตายโยสัมมานุภาเวนะสัมมานุภาวะปะริโตจะรามิชินาปัญชเชลิติภาหุ่งสาหาสาัมมาพินิมิตาซาวุทานตังคีรีขามัง ปุทิตโคลาชาเซนาลังธานาทิธรรมวิธินาชิตาวามุนินโทอันเตชะซาพาวตุเตชยมังฆลานิมาลาติเลกามาพิยุชิตาสาภาริตพาลาติงโคลัมปานา,าวะวากามะขามาทกพายักข้างขันตีีิสุทันตา วิธีนาชิตาวามุนินโทตันเตชาซาภาวะโตเตชายะมังฆาลานีนาลาคีลิงคาชาวาราังอติมาถภูตังภาภาวะคีมาถามาสานีว่าสุทาลุนันตังเมตตำภูกา เซกะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสซาภาวตุเตชยมังฆลานีออคิตคะขะมาติหัตถะสุทาลุนันตังทาวันติโยชาณะภาทังคีริมาลาวันตังอิทีพีสร้างขาตามะโนชิตวามุนินโทตันเตชะสซาภาวตุเตชยมังฆลานี กาตะกาตวานากาถาโมทะลังอีว่าคาพินนิยาจินยายาทุกถาว่าจานังชนากายามาเชสันเตนาโซมาวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชาซาภาวุเตชายามังคาลานิสัจจังวิหายมามะติสัจจ กาธาตวาธาเตเกตุงทาวาพิโลปิปตมะมะนังอิตะท่านทหูตังปัญญาปทีชะละลิโตโอยชิตวามุนินโทตันเตชาาะซาพาวตุเตชายามังคลานิ นันโทปะทันทะาผู้ชะคางวิทุผู้ทางมหิบจริงปุตเตนาเทละผู้ชะเคนาปะทะมาปะยันโตอิทูปะเทศิทะสะทาวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสะภาวะตุเตชยามังขาลานี ทุกทุกคาหาทิทิผู้ชาเคน้าสุธาตาหาทา้งพรมังวิสุทธิโชติมิติทปะพาพิกานังยานาคเทนวิธินาชิตตวามุน e ินโทตันเตชะซาภาวตุเตชยมังคาลานิเอตาปิพุทธชมะ พุทธชายะมังคลาอาถะคาทายวาจโนทินาทิเนสารเตมะตันทีหิตตวานเนปะวิวิธานิจุปัตธาวินิโมขังสุขังอาทิะเมยะนโะรจะบัญโย มหากาลุนิโกนาโทาหิตะยาสัพพานินางรูปูเลตาวาปาละมีสัพพิสัพภาปัตโตสัมโพธิมุตตามังเอเตน,นะสัจจะวัชเชนะโหตุสัพโมตุเตสัพมังขลัง ชัยมังคหลังชัยันโตโพธิยามมเลัก,กะยานังนันทิวัฒโนเอวังตะวังวิชิตโยโฮนฮิชายสุชยมังคลเลอปะราชิตะปะป,ะ,ปะลังเกสีเส ปาทวีโปเลอภิเสกสัพพุทธานังอาคับปัตโตปโมทติสุนาคตตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุตตังสุขโนสุมุหุโตจะสุริยัตสุยิุทังพมะจาริสุ ปัทคีนังกายกรรมมังวาจกรรมมังปัทถะคีนังปัทถะคีนังนวโนกรรมมังปัธินีเตปัทถะคีนางปัทถะคีนานิกาตวานาละพันตเทปทัะคีเนพระวัตุสัพพมังคาลังลักขันโตสัพพเทวาตาสัพพ นุภาเวนัสธาสดที่พระวันตุเตพระวตุสพพมังคะลังลักขั่นตุสพพเทวตาสพะธรรมานุภาเวนัสธาสดที่พระวันตุเตพระวตุสพพมังคะลังลักขั่นตุสพพเทวตาสพะสร้างคานุภาเวานัวสธา,าสดที่พระวันตุเต ยาเทวตาสันติวิหาละวาสินีทูเปะเลโพธิคเลตะหิงะห่งตะหิ่งตาธรรมมธาเนนาพระวันเตปูชิตาสดทิ่งกะโลนเตทาวิหาระมันทะเลเทละจามัชชาวานากาจะพิขาโวโซลามิกาทานะปะติอุ ปาสก,กาคามิคามาจะเทสานิขามาจะอิสราสัปปาณภูตาสสขิตาพระวันตุเตชะลาพุชาเยปิจะอันทสัมภาวาสัางเซทาสตาอาถาโวปะตาติกานิ นิยานิกังธรรมวะลังปฏติตาจเตสัพเพปิทุกขาสะกะโลนตุสรังขาอย่างท่าตุจิลังสะตังธรรมโมธรรมธาละจะปุคลาสรังโคโหนตุสัมมาโควะอัธายาจะหิตายาจะอัมเหตลกขะตุทัรมสัมพุธ สัมทมโมสัพเพปิธรรมมจาริโนโวุติงสัมปาปุเนยามะธรรมเมอริยาสัจจงอริยาปะเวทิตะทิเตปสัสนนาหุนตุสัพเพปปานิโนพุทธาสาสเนธรรมมาทาลังปะเวชันโต กาเลเทโวปวัติสตุวธิภาวายาสัตตานังสมิทังเนตุเมทนิงมาตาปิตาจะอาตะละชังนจาจังลักขันติปุตตะกังเอวังธทมเมนราชาโนประชังลักขันตุสัพพทา